โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็วันนี้ก็ผม Plern Zone นะฮะวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ไอดีนะครับเป็นไอดีใหม่ๆเลยครับเพิ่งเล่นใหม่เลยนะครับอย่าไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้ทั่วไปในส่วนของพิลิปโปสก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมไปดูกันได้เลยนะครับไอดีน้องคนนี้เนี่ยอยู่เซิร์ฟ789นะครับเป็นเซิร์ฟใหม่ที่ผมเล่นลงช่องพอดีนะครับก็เลเวล45นะครับเพิ่งจะเล่นเองนะฮะก็แต่ว่าหยุดเล่นไปสักพักหนึ่งแต่ว่าอยากให้วิเคราะห์ไอดีให้นะครับก็อย่ามาดูกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยขอดูพลังก่อนละกันเล่นเป็นสายฟรีนะ พลังแสนพลังแสนเหรอก็โอเคนะครับพลัง190,000โปเกมอนที่ใช้งานนี่คือดีเลยนะดีกว่าไอดีที่ผมเล่นอีกนะ ที่ผมเล่นนะเป็นคลาดิโอนะครับแล้วก็มีลิซาดอนแล้วก็จะมีเวลโอนะที่เขามีวิตานี่นะผมบอกเลยว่าวิตานี่เนี่ย จะช่วยคุณได้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะต้องทำอะไรกับตัวละครเราบ้างนะครับผม ก็นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเลเวล45ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูโปเกมอนข้างในก่อน นอกเหนือจากโปเกมอน3ตัวนี้ก็ไม่มีตัวอะไรที่เล่นได้เลยนะ ถ้าที่ผมมองนะครับก็จะมีที่ผมแนะนำนะ3ตัวแรกเล่นไปเลยนะครับ3ตัวแรกเล่นไปเลยแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมอยากจะให้เล่นทีมไฟไปเลยนะครับทำทีมไฟดีกว่านะครับในอนาคตนะแต่ว่าเนี่ยเล่นผสมได้ก่อนนะครับแต่ว่าในอนาคตผมแนะนำเป็นทีมไฟไปหากราดอนมาวางก็ได้กราดอนโฮโอฮีทรานนะครับผมค่อยๆเพิ่มไปทีละตัวนะ คือเราได้กราดอนมาใช่ไหมครับเราก็จะเล่นกับวิตินี่ใช่ไหมแล้วก็เล่นกับลิซาดอนก็จะเป็นทีมไฟ3ตัวใช่ไหมพอเล่นไปสักพักหนึ่งครับเราก็จะมีการสวิตช์สับเปลี่ยนเอาลิซาดอนออกครับเอาโฮโอเข้ามานะฮะวิตานี่ยังอยู่นะฮะวิตานี่เล่นได้ไกลอยู่นะครับแล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็เอาวิตานี่ออกครับแล้วก็ใช้ฮีทรานเข้ามามันก็จะเป็นสุดยอด full ทีมไฟหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะให้ดู นี่แบบนี้ ถ้ามาแนวเนี้ยผมเล่นทีมไฟน่าจะ work นะ เนี่ยครับก็ไปหากราดอนมานะครับนี่กราดอนธรรมดาแบบนี้นี่กราดอน1ตัวตัวที่2เนี่ยให้เป็นโฮโอครับแล้วก็ตัวที่3เป็นฮีทรานค่อยๆสลับสับเปลี่ยนตามที่ผมบอกเมื่อกี้ไปนะแต่ว่าตอนนี้เล่นทีนี้ไปก่อนนะครับขอดูวิทนี่หน่อยวิทนี่ใส่อาวุธไม่ตรงเนี่ยวิทนี่เนี่ยต้องใส่ท่อนไม้นะฮะเดี๋ยวขอดู skill วิทนี่ก่อนวิทนี่เป็นไฟ พลังจิตไฟฟ้ามีไฟ2วิทนี่ใส่ท่อนไม้ก็ได้ครับแต่ว่าใส่ลูกแก้ว Electric Ball ของปิกาจูนะ แล้วก็อาวุธเนี่ยยังใส่ไม่ตรงแล้วก็ด้านในเนี่ยของอาวุธเนี่ยไม่มีถุงเครื่องเติบโตนะครับก็ไปหาถุงเครื่องเติบโตมาใส่นะครับอย่างวิตินี่เนี่ยแนะนำให้เป็นกล่องสีแดงนะครับเป็นสาย damage นะตรงนี้ นิสัยโบราณดีนะครับผม สายฟ้ายังไม่รีเลยนะครับ ไปรีสายฟ้าหน่อยนะ อย่างน้อยก็ ให้มันติดสายฟ้าสักเส้นหนึ่งก็ได้ ถ้าโชคดีติด speed นี่จะดีมากเลยนะ แล้วเราก็ค่อยเอาสายฟ้ายัด เอาไบแม็กยัดตรงไหนสายฟ้าได้นะตรงนี้ อันนี้ก็ปรับไปนิดนึงเรื่องอุปกรณ์นะครับ เรื่องสายฟ้าแล้วก็คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติเนี่ยมันได้ 2 อันนะครับ แต่ว่าเป็น speed up ดีนะครับ มันออก skill ไวดี แต่ว่าอันนี้มันเป็นกรอบ สีฟ้าใช่ไหมครับ ผมแนะนำให้ทำให้รีให้ได้กรอบสีม่วงนะ มันจะได้พลังเพิ่มมากกว่าเดิม นะ ตรงนี้พลังน้อยไปนะครับเลเวล45พลังน้อยไปหน่อยนึง แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยต้องอัพหน่อยนะ อย่างเงี้ยเราไปอัพเลยนะครับ เราไปอัพเลเวล ให้กับเจ้าตัวนี้เลยนะ อย่างเงี้ย อัพไปเลยนะครับ อัพตามขั้นเลยนะครับ อย่างมันบอกเลเวล40ก็ได้เลือดอีก 840เลเวล50 60 อัพไปถึง 60 เลยไม่ต้องเสียดายนะ มันเป็นตัวชะตาสัมพันธ์นะครับเนี่ย4ตัวเนี้ยพยายามหาให้ได้นะครับผม ต่อมาตรงนี้ก็อัพตามเลเวลอยู่แล้วเนาะ skill โอ้โหไม่มีอะไรใส่เลยนะฮะ แนะนำนะครับก็ไปหามาใส่วิธีการใส่นะไม่ยากนะครับ เพียงแค่คุณกดเลเวล1กากๆเนี่ยใส่ เปิดซ้ำๆวางให้ทับให้ครบ 8 ช่องก่อนนะฮะแล้วก็เลือกใส่เลเวล3นะ จำไหมครับเอา 1 กับ 2 วางก่อนนะครับพอวางครบ 8 ช่องเสร็จปุ๊บใช่ไหมให้เอา 3 ลงก่อน เอา 3 ลงเสร็จปุ๊บค่อยเอา 4 นะครับถ้าคุณเลือกจะเอา 4 ลงก่อน คุณต้องล็อกกุญแจนะฮะซึ่งการล็อกกุญแจครั้งแรกจะเสีย100ครั้งที่ 2 จะเสีย 1,000 ครั้งที่ 3 จะเสีย 2,000 3,000 มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน่ะการล็อกกุญแจเขาค่อนข้างเปลือง ปกติแล้วเนี่ยการวาง skill ลึกลับเนี่ยเขาจะวาง เลเวลกากๆไปก่อน พวกเลเวล1เลเวล2สีเขียวสีอะไรไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาตัวสีทองวางที่หลัง โอเคไหมเนี่ยไปหามาวางนะ เพราะว่า skill ลึกลับต้องปรับหน่อย มันไม่มีอะไรเลยตรงนี้ แล้วก็เครื่องประดับ อ่ะเพิ่งจะปลดเลเวล45 แน่ๆ ก็สำหรับเครื่องประดับเนี่ยมันยังเพิ่งจะใส่ได้นะครับ ก็ให้ไปทำ quest นะครับ ใส่เครื่องประดับอ่ะหาทำ quest เรียบร้อยแล้ว ก็ไปหาเครื่องประดับที่ เลเวล45 หรือเครื่องประดับที่เลเวลมากกว่านี้นะครับ แล้วมันมีพวกลด off อะอย่างเงี้ย ไปหาเครื่องประดับแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีเครื่องประดับบางอันที่stat สุดท้ายมันจะเขียนว่าลดเลเวลอ่ะก็คือมันสามารถที่เลเวลต่ำมาใส่ได้นะครับ ก็พยายามมาหาใส่นะครับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใส่พวกสีฟ้าไปก่อน แล้วก็อัปเกรดเอาไปใช้งานก่อนได้นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งก็แนะนำให้หาพวกประดับสีทองใส่นะครับ อย่างเงี้ยประดับสีทองนะครับขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 มันก็ว่าไปแต่ว่าพยายามใส่ให้ครบเซตของมันนะครับ แล้วก็ตีบวกเยอะๆหน่อยครับนี่ตีบวกน้อยไปนะเดี๋ยวตีบวก9เองนะฮะ ตัวนี้ผมบอกเลยเป็นตัวหลักมากนะฮะ คือเป็นตัวหลักของ ID เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารี ID มาได้วิเตนี่คือโคตรโชคดีนะฮะ มันจะช่วยคุณผ่านด่านได้โคตรดีนะครับ เพราะว่า skill กลุ่ม skill ของเขาได้เป็น skill กลุ่มทุกท่าเลยนะครับ โคตรโหดเลย แล้วแรงด้วยนะฮะ แล้วก็มีหลายท่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตสายฟ้าแล้วก็ไฟ สามารถผ่านด่านได้โคตรดีนะฮะ อ่ะสำหรับวิเตนี่แนะนำประมาณนี้นะฮะ ส่วนลิซาดอนครับใส่ท่อนไม้บวก5ดีแล้วครับไปหากล่อง ถุงเครื่องโตครับที่เป็นกล่องสีแดงมาใส่นะฮะ ประดับเหมือนกันนะครับหาประดับมาใส่นะตรงนี้แล้วก็ชะตาสัมพันธ์ก็ทำเหมือนกันนะครับ ส่วนนิสัยนะครับนิสัยแนะนำให้เป็นโบราณนะครับผมไปเปลี่ยนนิสัยด้วยแล้วก็สายฟ้าทำเหมือนกันนะครับรีเหมือนวิตานี่เลยนะครับแล้วก็คุณสมบัตินี้ไม่ใช่นะฮะคุณสมบัติของลิซาดอนคือตัวนี้ครับ ดาโคนิตนะฮะเป็นสีม่วงนะฮะอัพเป็นกรอบสีม่วงให้ได้นะครับนี่สีฟ้าคือไม่ใช่นะครับพลังมันน้อยไปหน่อย ส่วน skill อ้าว skill ไม่เต็มเหรอเนี่ยเอาดีๆครับโอ้โห skill พลาดไปได้ยังไงเนี่ยนะครับคือจะบอกว่าเลเวล45นะฮะ skill level เนี่ยก็ควรจะ45ทุกท่านะครับ ถูกไหมฮะมันต้องแปรผันตามเลเวลนะนี่คือโอ้โหนี่ปล่อยทิ้งเลยนะฮะแล้ว โอ้โห นี่ทำไมถึงไปอัพแฟร์ โอ้ยไม่ต้องอัพเฟียไฟเออร์ก็ได้นะครับให้อัพท่าโจมตี passive ไว้ที่หลังเลย passive ของลิซาดอนเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเลยนะครับผมบอกเลย 5% เลยเนี่ยนั่นแทบไม่มีผลเลยเลยนะฮะ คาริแล้วก็คาริโอค่อยพูดแล้วกัน ประดับเหมือนกันนะฮะตีบวกน้อยไปหน่อยนะครับผมตรงนี้ สำหรับคาริโอครับคาริโอเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นได้นะเล่นได้ไปถึงประมาณกลางๆเกมเลยสักเลเวล70เนี่ยค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าคาริโอเนี่ยเขามี skill ที่ค่อนข้างดีก็คือ skill Quick Guard มันจะเป็น skill ล้าง debuff เปิดโล่เพิ่มเลือดอะไรพวกนี้ครับถือว่าดีมากนะผมเอาไปใช้ได้เลยก็ทำร่าง Mega ได้นะครับแต่ว่า ระหว่าง Mega ลิซาดอนกับ Mega คาริโอผมแนะนำให้ทำ Mega ลิซาดอนก่อนเพราะว่ามันจะมีด่านสำรวจที่เราจะต้องผ่านนะครับผมตรงนี้อ่ะก็ใส่ไปหากล่องเครื่องเติบโตมานะครับเครื่องประดับเหมือนกันนะฮะทำแบบเหมือนกันเป๊ะนะฮะ ส่วนคุณสมบัติครับ speed up ถูกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นกรอบสีม่วงนะ ไปรีหน่อยนะครับเนี่ยโอ้ item รีไม่มีเลยนะครับไปเล่นชะตาศัตรูนะฮะมันจะหาได้แล้วก็พวกกิจกรรม การ์ดคุณสมบัติต่างๆไปหาเล่นเอาเนี่ยแล้วก็เนี่ย skill นี้อัพไม่ได้เลยนะครับ skill อัพไม่ถึงเนี่ยไปอัพ passive อีกแล้วนะฮะผมจริงไม่ต้องอัพ passive ครับไม่ต้องรีบ นี่เลยอัพพวก skill หลักๆ passive อัพที่หลังนะฮะไม่ต้องเป็นต้องอัพ passive ก่อนนะอันนี้มันเสีย point ถูกไหมครับเราต้องเอา point ไปใช้เนี่ยอัพไปเลยพวกเนี่ยอัพไปเลยนะครับผมตรงเนี้ย อัพแบบนี้ไปเลยอ่ะโอเคหลักๆก็จะประมาณ3ตัวนี้นะครับผมที่เล่นไปก่อนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวตามที่ผมบอกเนาะตรงนี้ แล้วก็ พยายามนะครับหนึ่งเลยนะฮะ ทำเลเวลให้มากขึ้นนะครับทำเลเวลให้มากขึ้นนะฮะจุดเปลี่ยนของ ID จะอยู่ที่เลเวล70นะฮะอยู่เลเวล70เนี่ยคุณจะต้องมีพลังให้ได้ประมาณ 8-9 แสนแล้วก็อัพสร้อยข้อมือ Z จะได้ล้านหนึ่งพอดีนะฮะ โอเคตอนนี้ระบบมันเปิดน้อยนะครับณตอนนี้นะณตอนนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะหนึ่งเลยนะครับก็อัพตราต่อสู้นะฮะ อัพตราต่อสู้ นะครับพยายาม อัพ เบื้องต้นนะให้ใช้ตรารักษาเล่นก่อนตรารักษาเนี่ยเล่นผ่านด่านดีนะครับแล้วก็เนี่ยอัพตรงนี้ไปเยอะๆนะครับพยายามเปิดให้ได้สะสมตรามานะครับตราเนี่ยสามารถหาได้จากร้านค้านะครับร้านค้าก็สามารถซื้อแล้วอัปเกรดได้มันก็จะปลด stat ไปเรื่อยแล้วเราก็เอาผลึกพลังงานมาอัพผลึกพลังงานก็หาได้จากไอ้ตรงลายแทงอะเนาะ ประวัติผจญภัยนะครับเนี่ยพยายามลงหน่อยนี่ครับเนี่ยพยายามเก็บของนะฮะเนี่ย เก็บของแล้วก็อัปเกรดนะเอาไปลงผจญภัยเนี่ยไม่ส่งเลยนะครับไม่ส่งผจญภัยเลยนะครับผม เนี่ยดิไม่ส่งไปผจญภัยเลยนะครับส่งผจญภัยหน่อยเนาะ เนี่ย รีไม่มีโปเกมอนโปเกมอนน้อยมากผมบอกแค่นี้เลยว่า ไอดีที่โปเกมอนน้อยมากนะฮะ อ่ะโอเค พรสวรรค์นะครับไม่อัพเลยนะครับไปเล่นพรสวรรค์หน่อยนะ อัปเกรดนิดนึงนะครับเนี่ยอัปเกรดก็ขึ้นแล้วเห็นปะดูดิพรสวรรค์เนี่ยให้พลังค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามอัพที่มันให้ speed ก่อนเงี้ยอัพ speed ให้ speed ก่อนจะช่วยได้เยอะนะครับแล้วพอเราเด้งมาอันที่2เนี่ยให้เราอัพแถวล่างก่อนนะครับทำไมต้องอัพแถวล่างก่อนใช่ไหมครับแถวล่างมี speed นะฮะผมบอกเลยว่าหลักๆช่วงเนี้ย ช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ย speed ค่อนข้างสำคัญนะฮะ แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์โอ้โห เส้นทางเทรนเนอร์อัพหน่อยนะแล้วก็ล้างนะครับเลือก stat แล้วก็ล้างให้ได้สีทองนะ เราสามารถที่จะย่อยนะครับส่วนประกอบตรงนี้ได้นะครับแต่ใช้ทองย่อยนะครับเราจะเล่นสีฟ้าแล้วก็ย่อยสีฟ้าเล่นสีชมพูก็ย่อยสีชมพูเล่นสีทองก็ย่อยสีทองอะไรประมาณนี้นะครับก็พยายามปลดหน่อยนึงนะครับสามารถไปลงได้จากการเล่นทีมคัมเซิร์ฟตอน11โมงถึงบ่าย3นะฮะมันจะได้รางวัล2เท่าแล้วก็เอาของมาอัปเกรดตรงนี้จะได้เยอะนะฮะตรงนี้ไปอัพหน่อยนะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเลเวลคุณไม่อัพถูกไหมครับถ้าเกิดว่าคุณอัพเลเวลมากกว่านี้มันจะไปได้ไกลกว่านี้แล้วก็สัตว์ขี่ก็เหมือนกันนะ ก็พยายามหาผลไม้มาใส่นะครับให้มัน แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งก็คือVP0 นะครับ ถ้าจะดูไกด์การเล่นเนี่ยให้ดูเซิร์ฟ789ที่ผมเล่นอยู่ผมก็เป็น VP0 เหมือนกันร้านค้าเนี่ยนะครับถ้าจะซื้อไอเทมนะผมแนะนำให้ซื้ออันนี้ไว้นะครับทุกวันนะฮะแล้วก็ ซื้อชิปอาร์ซิอูดไว้ทุกวันนะครับวันละ3เลยนะครับผมแนะนำให้ซื้อวันละ3นะครับ reset ไปแล้วก็ซื้อวันละ3นะฮะ แต้มพวกนี้มันได้แต้มจาก arena ทั้งนั้นนะครับเนี่ยส่วนพวกการ์ดคุณสมบัติการ์ดเปลี่ยนร่างเนี่ยถ้าเกิดขาดก็เข้ามาซื้อได้นะครับเนี่ย อันเนี้ยแล้วก็หินลึกลับก็ซื้อไว้นะครับมันจะมีโปเกมอนบางตัวที่ใช้เปลี่ยนหรือจะมาซื้อ ตัว ตาต่อสู้ก็ได้นะครับเหมือนกันนะตรงนี้หลักๆก็ซื้อประมาณนี้ ต่อมานะครับผมก็ให้ทุกคนครับ ให้ ID นะหลักๆเลยนะถ้าอยากจะให้เลเวลสูงๆอันนี้ การจัดทีมการอัพพลังข้างในผมพูดถึงไปแล้วแต่ว่าโอเคนั้นเรามาพูดถึงกันเรื่องการอัพเลเวลกันหน่อยนึง วิธีการที่จะดันเลเวลให้ได้ไวๆนะครับหนึ่งเลยนะครับคุณจะต้องใช้พลังกายให้หมดนะครับพลังกายเนี่ยสามารถหาได้นะครับจากในส่วนของการรับฟรีที่เนี่ยโอ้โหไม่รับพลังกายเลยครับคือเขาไม่เล่นใช่ไหม ให้วิเคราะห์แต่ไม่เล่นต่อใช่ไหมเนี่ยต้องเล่นต่อนะครับเนี่ยไม่รับพลังกายนะครับ1เราสามารถซื้อได้1ครั้งนะครับผมซื้อนะแล้วก็หาได้จากกิจถุงรางวัลนะครับมันจะมีขายนะครับบางวันจะมีขายนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆของเกมนะฮะแล้วก็แนะนำนะครับ พยายามนะครับ ผ่านด่านผจญภัยนะครับผ่านด่านผจญภัยแบบปกติแล้วก็แบบยากผ่านด่านผจญภัยพยายามผ่านให้ได้นะครับแบบว่า max นะครับผมแบบทุกดาวเลยมันจะปลดในส่วนของกล่องอุปกรณ์นะครับเนี่ยกล่องมันจะได้2กล่องเงี้ยมันจะได้เพชรได้ของได้เลยเยอะนะครับผมแล้วก็ได้ EXP เยอะคราวนี้เนี่ยพอเราทำ quest เสร็จให้เราส่ง quest นะครับเนี่ยเดินส่ง quest เลยอย่างเงี้ย มันจะได้เลเวลไวนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ เล่นไปก่อนนะครับเนี่ยเดินส่ง quest ไปแบบที่ผมทำเนี่ยมันจะได้ EXP เยอะนะครับคนหนึ่งได้ 40-50 EXP แป๊บเดียวนะครับก็ขึ้นแล้ว 50-60 ไวมากนะครับ ไม่ได้นานนะฮะผมถ้ามีเวลาเล่นหน่อยบ้างดิ เนี่ยเล่นไปนะครับอัพไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเห็นปะ ดูดิดูดิเห็นไหม ดูดิเห็นปะอัพไปเลยเนี่ยเลเวลขึ้นแล้วเห็นปะแป๊บเดียวนะฮะ เนี่ยเลเวลขึ้นเป็นใส่46แล้วเห็นปะ เนี่ยอัพไปเนี่ยมันยังส่ง quest ได้ไหมเขาไม่ส่ง quest เลยทำ quest แต่ไม่ส่งนะครับผมอ่ะส่ง quest ด้วยนะฮะ ทำทุกวันส่งทุกวันนะฮะ เนี่ยไล่ส่งไปเห็นไหม เนี่ยทำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะพอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยนะครับสมมุติเราเล่นผ่านด่านผจญภัยไม่ผ่านแล้วโอ้โหทำอะไรไม่ได้แล้ววิธีต่อไปก็คือไม่ยากครับวิธีต่อไปก็คือกวาดล้างครับ เราต้องเอาพลังกายมากวาดล้างกวาดล้างที่ผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้มากวาดล้างตรงบัตร EXP ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่นะครับ ได้ในส่วนของEXP เยอะแล้วก็ได้การ์ดตีบวกด้วยนะครับตรงนี้ผมจะใช้บ่อยนะครับหรือจะมาใช้กับพวกอุปกรณ์นะครับเนี่ยอาวุธตรงนี้ก็ได้เช่นกันอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ในการฟาร์ม EXP ได้ดีนะครับ ก็มาลองดูครับไม่ได้สายเกินไปนะสามารถเล่นตามๆต่อกันมาได้เพราะว่าพื้นฐานนะครับ ID ตัวนี้ดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วมีตัวละครที่ดีด้วยมีทั้งตัว support damage support นะครับมีตัว damage ดีๆตัวนี้ก็ใช้ผ่านด่านดีทุกตัวผ่านด่านดีหมดนะลองปรับใช้กันดูแล้วกันก็ลองเล่นดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันใหม่นะครับในโอกาสข้างหน้านะครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ